กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนจับ Giga แบบไม่ใช้กับดักอะไรเลยนะครับ อ่า ก็คือเนี่ยสิ่งที่ Giga มันชอบกินก็คือ kibble ของ Quetzal นั่นเองนะครับ ก็ยาคูณสามนะฮะ และผมไม่มียาคูณสิบนะ ยาคูณสิบหมดแล้ว <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะ กับการใช้เจ้ายาคูณสาม ใช้สิบ Ember นะ ดูโฆษณาห้าครั้งก็ได้แล้วฮะ โอเค Giga มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดที่แบบที่มันอยู่แล้วมันแบบจับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งครับสำหรับผมนะ แต่สำหรับท่านผู้ชมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืม แต่ว่าสำหรับผมนี่ผมจับมาสามตัวก็จับ จับตรงนี้หมดเลยนะฮะ สองตัวแรกฮะ เจอตรงนี้เขาตรงนี้เลย อีกตัวหนึ่งก็เจอตรงนี้ฮะ อ่า ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เจอแถวๆนี้เลยครับ ก็เขาเนี่ย อ่า ผมก็ไปล่อมันมานะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ มันจะออกไม่ได้นะฮะ จริงๆก็ออกได้ฮะ แต่ว่ามันจะยากนะ มันจะติดฮะ มันก็เลยแบบเป็นถือว่าเป็นโอกาสให้เราได้มาฟาร์มจับเจ้า Giga นะฮะ นี่ มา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  อันนี้มาน้อง Giga ยิงล่อมันก่อนนะ โอเคฮะ นี่ฮะ ถ้าเกิดมันทำเหมือนแบบมันกัดแบบนี้นะฮะ ถือว่าได้แล้วนะครับ ถือว่าแบบสำเร็จนะฮะ มันจะหนีตอนที่ ตอนที่แบบมันจะใกล้จะสลบเต็มทีนะฮะ มันจะถึงค่อยหนีนะฮะ ถ้ามันกัดแบบนี้นะ คือเรายิงมันเท่าไหร่มันก็ไม่หนีนะครับ มันจะหนีตอนมันใกล้จะสลบเท่านั้นนะ ตอนนี้เราก็ใส่ไปไม่ยั้งเลยฮะ เดี๋ยวใช้สไนดีกว่า มันแรงกว่าเยอะครับ นี่ฮะ ผมขอเล่นเป็นมุมมองนี้หน่อยนะครับ นี่ฮะ ยิงไปยาวๆไปครับ ยาวไป โอเคฮะ เดี๋ยวก็น่าจะใกล้จะสลบแล้วมั้งฮะ อีกสักประมาณ สิบยี่สิบ ดอกมั้งนะฮะ เพราะว่า Giga นี่มันแบบเป็นตัวที่สลบยากมากนะ แล้วก็ตื่นโคตรไวเลยนะ อ่า โอเคฮะ เรายิงไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ ยิงไป ยิงไปเลยฮะ ไม่ต้องใช้กับดักหรืออะไรก็ได้นะครับ แค่คุณเอานกเลยนะ อาเจนหรือตัวอะไรก็ได้ฮะ แค่แบบไปจิกมันฮะ แล้วก็ให้มันวิ่งตามมาครับ ถ้าคุณมีความพยายามพอ มันก็จะได้มาฮะ เออ โอ้โห ล่อมันนานมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยตามแล้วด้วยนะ มัน มันจะตามแต่ไอ้พวกสัตว์ที่มันอยู่ข้างหน้ามันนะ ไอ้พวกไดโนเสาร์นะ เออ ฮะ ยิงไปเหลือยี่สิบเก้าแล้ว ยังไม่สลบ ยังไม่หนีด้วยซ้ำ <laughs> อืม โอเค อืม ยาวไปครับ ยาวไป ยี่สิบห้าแล้วฮะ ห้าหนีแล้วครับ เห็นไหม ตอนนี้เราก็กระโดดตามเลยฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะติดนะฮะ เห็นไหม คือเราไม่ต้องไปอะไรเลยนะฮะ คือแบบง่ายๆฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ ง่ายฮะ เห็นไหม อ่า นี่แหละครับ คือข้อดีเลยฮะ นี่ยิงตูด ยิงตูด เอาดี เอาดี ฮ่า ฮ่า ห้าว Giga ห้าว นี่ฮะ เห็นไหมครับ โอ้ เห็นไหมฮะ คือง่ายมากเลยครับ เราไม่ต้องไปสร้างกับดักให้มันเปลืองอะไรเลยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ยาสลบ ยัดไปเลยนะ Giga มันตื่นง่ายฮะ อ่ะ แล้วก็เราก็ยัดกิบเบิลไปเลยนะครับ อ่า เพียงแค่นี้ครับ คุณก็จะสามารถจับ Giga ได้แบบ easy มากเลยนะฮะ ฮะ เอามาดูค่าพลังมันหน่อยนะฮะ นี่ โห damage หนึ่งร้อยสิบเลยนะฮะ เนี่ย จะโหดไปไหนนี่ โอเค เดี๋ยวเราเรียกเควสซอมาก่อนนะฮะ อืม ตอนนี้เราก็รอนะฮะ รอไปเลยครับ นี่ฮะ จับง่ายๆนะครับ Giga อ่า เนี่ย เดี๋ยวเอาเควสซอมาจอดไว้ตรงนี้ ชึบ เป่าให้หยุดนะฮะ อ่า นี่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  Giga นี่นะฮะ อืม โอเค ค่าสลบมันลดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะรอก่อนนะ ให้ค่าสลบมันอยู่ประมาณกึ่งกลางกึ่งกลางหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยยัดเข้าไปให้มันใหม่ ตอนนี้ taming ก็ขึ้นได้เยอะอยู่นะฮะ อ่า ค่าสลบก็ลดรัวๆเลยนะฮะ โห โอเคฮะ น่าจะลดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมยัดไปเลยนะฮะ ยัดไปเยอะๆ อ่า นี่ฮะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวจะเอาเนื้อยัดให้มันต่อ โอเคฮะ เนี่ย อืม ต่อไปฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวมันหน่อยนะฮะ เอ๊ะ อุ้ย เผลอต่อย โอ้ เสียดาย เลเวลหายไปหนึ่งเลเวลเลยนะฮะ อืม โทษทีกีก้า เอ๊ะ เอ๊ะ ติดหาง เดี๋ยวไปดูทางนู้นก็ได้วะ นี่ นอนแอ่งแม้งติดหินเลยนี่ ฮะ ดูปากมัน ปากมันโคตรใหญ่เลยนะ นี่ เนี่ย โคตรเท่เลยนะ อื้อหือ มันกินแล้วครับ ขึ้นเก้าสิบห้าเลยนะฮะ อ่า ถ้างั้นนี่เดี๋ยวเก็บกิบเบิลไปดีกว่านะครับ ให้มันกินเนื้อธรรมดานี่ก็น่า อีกทีนึงก็น่าจะได้แล้วนะครับ อืม เก็บเนื้อธรรมดาไปเลย อ่า ไม่ใช่เนื้อธรรมดา เก็บคิบเบิล เออ แหม ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะ เจอกีก้าตัวผู้สามตัวติดแล้วนี่ อืม นี่ฮะ หน้าตาก็ดูดีเลยนะฮะ อ่า เนี่ย ค่าสลบก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มว้าวมาก เมื่อไหร่มันจะกินเนี่ยกีแก้ว โอ้โห รอโคตรนาน เอาเฟซซอไปฟาร์มเนื้อแป๊บนึง มีตัวอะไรให้กัดบ้างวะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้ย ไม่กล้าห่างจากกีก้าเลย กลัวมันตื่น <laughs> อืม เออ นี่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  นี่ ไอไอตัวมีหงอน มา มา มาเนี่ย อุ้ยอุ้ย กัดว่าว โอ้ อยู่ใกล้ขนาดนี้ยังว่าวอีก เออ นี่ มันต้องแบบนี้ โอเคฮะ นี่ Giga เป็นไงบ้าง Giga โอ้จะได้แล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังมันด้วยนะฮะ ค่าพลังมันเป็นยังไง เร็ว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 รีบกิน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  โอ้ โอเคครับ จับได้แล้วครับ โอ้โห นี่เลือดหมื่นสี่เอ้ยเจ็ดหมื่นสี่พันนะ เอ้ยเจ็ด ทุย <laughs> หมื่นเจ็ดสี่สิบนะเออ เออหลงหลงลืมลืมนะนี่ อ่า เนี่ยเดี๋ยวก็เอา อ่าค่าพลังโจมตีให้มาสามสิบเลยนะฮะ เยอะมากนะฮะอ่าเดี๋ยวบอกให้มันตามมาก่อนมันก็ตามอยู่แล้วหรือเปล่าวะ เออไม่เป็นไรช่างมันฮะ มา ตามมานี่ Giga มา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  มาเลยมาเลย นี่ โอ้ อย่างเท่อะ อ่า โอเคเดี๋ยว เอา หายไปไหนแล้ววะ แฮ่ มันหายไปไหนนี่ Giga ฮะ อ๋ออยู่นี่มาตามมาตามมา อ่าเดี๋ยวจะพาไปบู๊สักหน่อยนะ Giga เอาไหม อ่า หาคอยาวก่อนนะอ่าให้ Giga มันไปไฟกับคอยาว ไหนวะคอยาวคอยาว เอ๊ะไม่ต้องหินเอาแค่ไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้เล็บยาวก็ได้แล้ว จะสั่ง target ก็ไม่ได้ เดี๋ยวกัน ต้องไปใกล้ๆ attack target ไปเลย โอ้เอาแล้ว อืม สองทีแล้วฮะ สาม สี่ฮะ ห้า หก เจ็ด เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยเจ็ดทีแล้ว อ๋อแปดทีตายฮะ โอ้ มาตามมากิกะ แถวไหนบ้างวะที่มันมีคอยาวเนี่ย อืม เอ๊ะ ตามมานี่ดิ Giga ไปสู้กับไอ้จระเข้หน่อย เฮ้ย เฮ้ย มันไปไฟกับอัลฟาแรปเตอร์เลย อัลฟา อัลฟา ไหนว่าอัลฟา จัดการแรปเตอร์ก่อนเลย เออ จัดการเลย จัดการเลย ก้อนหินมันบังอัลฟาใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เราต้อง ทดสอบร่างกายของ Giga แล้วมันหายไปไหนแล้วว่าอัลฟา เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนี่ เห็นแดงๆระยิบระยับ อยู่แถวๆนี้เมื่อกี้ แล้วมันหายไปไหน โอ้ แสดงว่าอัลฟามันหนีจุกตูดไปแล้วนี่ <laughs> กลัว Giga ดิ เฮ้ย ไข่ตัวเลยวะ ไอ้นก นกที่มันบินได้ ไอ้อะไร ไอ้นกตัวมันก็ต้องบินได้อยู่แล้ว โอ้ มันหวงไข่วะ จัดการดิ Giga จัดการเลย อ่า นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้คงไม่ต้องไปจัดการคอยาวแล้วนะ ว่าจะไง Giga ก็ชนะนะฮะ อ่า นะครับ งั้นวันนี้ก็ขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ